ลูกเหนียว เหนียวมานี่สิลูกเหนียว
พ่อ
เหนียวแหม
พ่อ
วันนี้งานทำบุญบริษัท เพลงทำเพลงของพ่อนะลูกจะไปทำบุญเพราะว่าวันนี้เนี่ย เป็น วันแม่แห่งชาติพ่อเลยทำบุญบริษัทเลย เหนียวเป็นไรลูกดูซึมๆแล้วลูก ไปกิน บอกแล้วพ่อบอกแล้วว่าอย่าไปกินอะไรมั่วเขาวางยาแล้วไงไหม
แม่
แม่อยู่ตรงนี้ อยู่ที่หน้าพ่อเนี่ยลูก
พ่อ
เหนียว
คิดถึงแม่ คิดถึงแม่
แม่ทิ้งเราไปลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรโอ้ไม่ต้องร้องลูกเหนียว ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง
คิดถึง แม่ คิดถึงแม่ แม่
เหมือนนี่เลยแก้วหน้าม้า
พ่อ
อ๋อเหนียวล้อเล่นลูกเดี๋ยวเราไปทำบุญกันนะ แม่เขาทิ้งไปตอนเด็กๆตอนนี้เป็นพ่อไม้มีแต่ลูกสาวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทำบุญกันแล้วก็ได้เวลาแล้วไปบริจาคอะไรนะ ไปบริจาคของให้คนลำบากตอนนี้คนติดโควิดกันเยอะเดี๋ยวไปพวกศูนย์พักคอยในอยุธยานะลูกนะไปกับพ่อลูกไป ไปลูก
แม่